เจ้าของธุรกิจครับมักเข้าใจผิดว่าเงินบริษัทเท่ากับเงินตัวเอง ความเข้าใจนี้มีผลเสียมากๆครับ เงินธุรกิจกับเงินตัวเองครับมีความสับสนบ่อยๆว่าเรากับธุรกิจเนี่ยคือคนเดียวกัน ดังนั้นก็อาจจะดึงเงินไปใช้โดยที่ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการการเงิน เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเงินของเราที่มีในธุรกิจมีเท่าไหร่กันแน่ หรือการจัดการเรื่องของภาษีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณรายจ่ายที่อาจจะผิดพลาด หรือว่าอาจจะมีต้นทุนทางภาษีที่เกิดขึ้นในภายหลัง เมื่อมีการยืมเงินกันของเจ้าของแล้วก็ธุรกิจครับ สวัสดีครับ พี่หนอม TAXbugnoms ครับเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษีทางโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยครับ เรื่องที่จะมาพูดใน SME How to Scale Expo สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกชื่อว่าเจ้าของควรจ่ายเงินตัวเองอย่างไร ไม่ให้สร้างปัญหาทางธุรกิจ และ Tax หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ภาษีเบื้องต้นที่เจ้าของกิจการมือใหม่ควรรู้ครับ มาพบกันได้ที่งานนี้ครับกับ SME How to Scale Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ ในงานครับมี session ให้เลือกแบบบุฟเฟ่มากมายครับกว่า สามสิบ session ครับจาก speaker ชั้นนำอีกหลากหลายท่าน วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Sasin School of Management ครับผม